มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มขอนแก่นดวงเฮง เป็นเศรษฐีเพียงชั่วข้ามคืนค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในการประกาศผลรางวัลมีดังต่อไปนี้ค่ะ ผลรางวัลประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่งนะคะ เลขที่ออกก็คือ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้า เลขหน้าสามตัวค่ะ มีสองรางวัล เลขที่ออกก็คือ เจ็ดสองสอง และ ห้าสามสอง เลขท้ายสามตัวสองรางวัลนะคะ เลขที่ออกก็คือ หนึ่งห้าเจ็ด และ เก้าเจ็ดสาม ค่ะ เลขท้ายสองตัวนะคะ เลขที่ออกก็คือ หกสี่ ค่ะ ล่าสุดมีผู้โชคดีอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบ เป็นเงินรางวัล หก ล้านบาท กลายเป็นเศรษฐีเพียงชั่วข้ามคืน โดยทางเพจกำพลทีวีได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความว่า ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ พี่น้องไทยขอนแก่นครับ ถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับเงินรางวัล หก ล้านบาท ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีคนใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ